ครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนพอดีผมไปธุระบ้านญาตินะครับ ได้จัดนกมาตัวหนึ่งของทีมงานนะครับ พอดีผ่านไปแถวนั้นนกภูเขานะครับผม เป็นนกกำลังเริ่มฝึกต่อนะครับ ตัวนี้ลายสวยมากนะครับ เป็นเสียงกลางๆนะครับ ปีนๆนะครับ ถามเจ้าของเขาดูนกกลางคืนเนาะ ดูแค่ลายนะครับ แต่คนเคยซื้อขายกันไม่โกหกกันนะครับผม เป็นทีมงานผมนะครับผม เอามายังไม่ถึงบ้านเลยครับ เช้าก็เลยเอามาทำคลิปให้ FC เมื่อคืนมันดึกแล้วก็เลยดูแค่ลายคร่าวๆมา แต่ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่แต่ลายสวยนะครับ หล่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมลายว่าเป็นยังไงนะครับผม ห่อมานะครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ยังไม่ได้ลงรถเลย <laughs> ยังไม่ถึงบ้านเลยครับผม เดี๋ยวจะเอาเปิดให้ FC ชมนะครับ ว่ามันเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่หล่อนกหล่อนะครับ ขันคูดีมากนะครับ ตัวนี้ ไปก็เอาติดมาครับ นกบ้านนี้ใช้ได้ ผมเคยเอามาแบ่ง FC หลายรอบละ แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากไปก็ดึกนะครับผม เหลือตัวเดียวว่างั้นนะครับ นกที่ผ่านๆนะครับ ที่คัดไว้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวผมแง้มผ้าให้ดูว่าลายเขาเป็นยังไง นี่ครับ หล่อมากนะครับผม นิ่งดีด้วยนะครับผม นี่ นกกำลังเริ่มฝึกต่อนะครับ นี่ครับ เป็นนกงิ้วหลอดนะครับ ตัวเล็กๆนะครับผม แต่เสียงกลางปีนๆนะครับ ถามเจ้าของนะครับ กุกเดียวนะครับ มีคารมนะครับ ลงก้นกรงหางชี้ฟ้าแล้วนะครับ นกตัวนี้แบบนกขึ้นข้าวเปลือกนะครับ ไม่มีอะไรครับ นกเขาเลี้ยงในน้ำเปล่า ทรายนะครับ ทรายบ้านๆเลย แล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ เนี่ย ขนมันเงามับเลยครับเนี่ย ถ้าได้เจอข้าวฟ่างสักนิดนึงนี่แจ๋วเลยครับเนี่ย เอาไปบำรุงฟิตๆนี่ก็ลากฝึกได้เลยครับเนี่ย ตัวนี้นิ่งๆนะครับ หางเป็นเส้นเดียวกันเนียบนะครับผม ไม่ยอมหัน เสื้อเกาะดีนะครับผม เผื่อใครชอบนะครับผม นกหล่อๆนะครับ ตัวเล็กนะครับ นกภูเขาแท้เลยนะครับ ตัวนี้ ภูเขาแท้ เอามาไม่เคยผิดหวังนะครับ บ้านนี้เหลือตัวเดียวนะครับ นอกนั้นนกใหม่ใช้ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้อายุดีนะครับ ขวบกว่าๆนะครับ หน้าหล่อนะครับ นี่นะครับ นกกำลังเริ่มฝึกนะครับ ใครอยากได้นกเกรดนี้ก็โทรมาสอบถามนะครับ ตัวนี้ภูเขาแท้นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากแต่สวยนะครับ เป็นนกงิ้วหลอดนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ตัวไม่ใหญ่นะครับ เจ้างิ้วหลอดนะครับผม ก็ขออภัยนะครับ ทำคลิปข้างทางนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยครับ ตอนนี้ทำคลิปให้ FC ได้ชมก่อน มีคารมนะครับ นกมีคารม นี่ครับ คึกจัดลงก้นกรงละ อกก็มีเส้นสอนิดหน่อยนะครับผม นี่ให้ชมลายกันก่อน เดี๋ยวถ้ายังอยู่ ถ้า FC สนใจก็ปิดก่อนได้ ถ้าอยากฟังเสียงก็ต้องรอนะครับผม นี่นะครับ ดูจมูกก็รู้ครับ เสียงกลางปีนใหญ่แน่นอน เจ้าของไม่โกหก เสียงกลางๆนะครับ นกตัวนี้นะครับ หางเป็นเส้นเดียวกันเนี้ยดูครับ เห็นไหม อย่างกับมือพนมเลยครับผม ใครชอบก็โทรมานะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะทำคลิปบรรยายเอาคร่าวๆเนาะ ถ้าใครรอคลิปก็เลยคลิปเสียงก็ต้องรอก่อนนะครับผม ใครไม่รอคลิปเสียงก็จัดได้เลยตัวนี้นะครับ อันนี้ถ่ายกันแบบเรียวๆให้ชมเลยนะครับ นกหล่อๆนะครับผม ใครไวก็ได้ไป ใครช้าก็ไม่ทันนะครับ ใครพร้อมโอนก็โทรมานะครับผม เบอร์โทรใต้คลิปครับ เจ้างิ้วหลอดนะครับ นกกำลังฝึกต่อนะครับ ดูขี้สวยมากนะครับ ถ่ายขนพร้อมลากฝึกนะครับผม แต่นกเกรดนี้ยังไงก็มีหลบแน่นอนนะครับ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามานะครับผม แต่จะหลบช้าหลบนานก็อยู่ที่เจ้าของใหม่แล้วครับผม จะทำให้เขาไว้วางใจไวแค่ไหนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สายภูเขาเพชรบูรณ์ ก็ไปธุระตรงไหนก็จะมีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ตลอดนะครับผม ของดีไม่หวงครับผม แบ่งนะครับ แบ่งทุกตัวผมนะครับ เล่นก็เล่น แบ่งก็แบ่งนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับผม อ่ะ สำหรับค่ายผมนะครับผม ตอนนี้นกงิ้วหลอดนะครับ แข้งขาดูเป็นเกล็ดกระเทียมเลยครับ นกมันขึ้นจัดแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ